ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเมื่อวันก่อนนะครับผมไปสวนทุเรียนภูเขาไฟมานะครับที่ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับไปสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับได้ทุเรียนมาลูกใหญ่ทีเดียวมาดูกันครับนี่ครับใหญ่ไม่ใหญ่คุณผู้ชมก็มาดูครับโอ้โห ลูกนี้ประมาณ7 โล 6 ขีดนะครับเกือบ8 โลนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะครับราคาที่ซื้อมาก็ 1,200 บาทนะครับมา อันดับแรกเลยนะครับผมจะพาทุกท่านมาผ่าพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ทุเรียนภูเขาไฟครับ คุณผู้ชมลูกใหญ่มากอ่ะอันดับแรกผมต้องเห็นเขาบอกมานะครับเขาบอกว่าจะต้องทำแบบนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ผมก็ เห็นเลียนแบบเข้ามานะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายทุเรียนเขาบอกมานะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม มือใหม่นะครับก็จะช้าๆหน่อยครับคุณผู้ชม นี่คือทุเรียนภูเขาไฟครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับภูเขาไฟ โอ้โหลูกใหญ่มากอ่ะ ทีนี้ก็จะมาแกะนะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้เลยตามเขาเรียกว่าตามอะไรมันนะตามภูมันนะครับ นี่แหละครับแกะตามภูเลยคุณผู้ชม นี่แหละครับ แบบนี้นะครับ ตามแงะตามภูของมันเลยครับคุณผู้ชมนี่แหละครับ มาแล้วนะครับแงะตามภูมันนะครับเขาบอกมาผู้รู้เขาบอกมาครับ เขาบอกว่าวิธีการปอกทุเรียนนะต้องแงะตามภูมันแบบนี้ แล้วทีนี้ก็มาดูภูมันตรงนี้แหละ ก็ตามนี้เลยครับ นี่แหละครับตามภูแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดู ภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟอำเภอ ขุนหาญ มาดูกันนะครับลูกใหญ่ๆ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ออกหรือยังยังนะครับ ตามแบบนี้ นี่นะครับมือใหม่อยู่ครับคุณผู้ชม อาจจะยังไม่คล่องนะครับคุณผู้ชมก็ทนดูคลิปไปนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ลูกใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห ถ้าเอากล้องมาใกล้ๆนี่จะรู้เลยว่าลูกมันใหญ่สุดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ลูกนี้ใหญ่สุดๆครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ อ่านไปทีละนิดทีละนิดครับมา เดี๋ยวค่อยมาแงะกันมาดูกัน นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ มานี่แหละ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งตรงนี้ ต้องดูภูมันนะครับเขาบอกมานะครับ พ่อค้าที่เขา เป็นมืออาชีพเขาบอกมาเขาบอกว่าเวลาผ่าทุเรียนนะครับ จะต้องผ่าตามเขาเรียกอะไรครับตามภูมันนะครับ ตามภูของทุเรียนนะครับนี่ นี่แหละครับใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาละครับใกล้แล้วครับคุณผู้ชมครับใกล้แล้ว ใกล้ที่จะได้เห็น ใกล้ที่จะได้เห็นภูแล้วนะครับคุณผู้ชมครับใกล้แล้ว นี่ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองแงะดูนะครับ นี่ละนี่ละใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวก่อน หั่นแบบนี้อีกทีหนึ่งครับ ใกล้แล้วมาทางนี้ โอ้จะได้กินหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมลูกใหญ่ๆเนี่ย พันตูดอีก นี่ไงครับเริ่มแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่เอาละครับ ไหนดูสิ เริ่มจะออกแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับ นี่ไงครับมาแล้วมาแล้วปุ๊บ มาแล้วครับเดี๋ยวนะนี่ไงครับ เหลือหน่อยหนึ่งเหลือหน่อยหนึ่งทางนี้ทางนี้ นี่ครับทางนี้แหละเดี๋ยวผมจะกรีดทางนี้นะครับ กรีดทางนี้ครับนี่แล้วก็ทางนี้ครับ นี่แหละครับ ไหนดูสิ วันนี้จะออกแล้วครับจะออกแล้ว เอาละนี่จะออกแล้ว นี่ครับ ดูสิ ปึ๊บแหน่ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวนะครับ มาแล้วครับหนึ่งภูครับ นี่ครับโอ้โห ทีนี้ก็มาดูกันครับภูเขาไฟครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเวลากรีดนะครับเขาบอกว่าให้กรีดแบบนี้ มาแล้วมันคือภูเขาไฟ มันคือทุเรียนภูเขาไฟครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่พ่อค้ามือใหม่นะพี่น้อง แล้วก็บีบออกมาอย่างนี้ปึ๊บโอ้เดี๋ยว ผมแตะดูก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอแตะนิดนึง โอ้โหกรอบนอกนุ่มในครับ คุณผู้ชมครับ มันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในครับคุณผู้ชมครับมันกำลังจะสุกโอ้โหมาแล้วครับ นี่คือทุเรียนภูเขาไฟครับ มาแล้วโอ้โห พระเจ้าช่วย สุดยอดจริงๆครับ ภูเขาไฟครับลูกนี้ จากกรอบนอกนุ่มในนะครับของ ทุเรียนอำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ พี่น้องเอ้ยมันคือใหญ่แท้โอ้ยมือใหม่ มือใหม่มันก็จะ ทำยากๆแบบนี้หน่อยพี่น้อง เดี๋ยวว่ากันนะครับอดทนดูคลิปไป เดี๋ยวนะครับ โอ้ยหลุดแล้วครับคุณผู้ชมเป่าก่อนไม่มีใครเห็น มีคุณผู้ชมเห็น <laughs> ปึ๊บปึ๊บโอ้โหสุดยอดมากครับ คุณผู้ชมเอ้ย โอ้ขออภัยครับคุณผู้ชมครับมือใหม่ โอ้ไหนผมลองชิมดูก่อนนะ ภูเขาไฟครับคุณผู้ชมครับ ภูเขาไฟของศรีสะเกษเราเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนตรงนี้ ใช้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวปอกก่อนปอกให้มันครบลูกก่อน ค่อยว่ากันใหม่ เนื้อกำลังกรอบนอกนุ่มในเลยครับคุณผู้ชมครับกำลังพอดีกินเลยครับ พอดีกินเลยทุเรียน ภูเขาไฟอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นี่ไงตัวนี้จะมาแล้วตัวนี้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้ เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้นี้ออกมาแล้วอันหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็นี่ครับกำลังจะออกมาแล้วครับ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับใจเย็นๆครับมาแล้ว ใจเย็นครับพี่น้อง ภูเขาไฟครับลูกใหญ่ทีเดียวครับ มาแล้วพี่น้องนี่ครับมาอีกแล้วครับหนึ่งพลู โอ้โหทุลักทุเลครับ ภูเขาไฟศรีสะเกษครับมาแล้ว โอ้โหภูนี้คุณผู้ชมดูนะครับ คุณผู้ชม ภูใหญ่มากครับ ผ่าไม่ค่อยเป็นนะครับ อันนี้ฝึกผ่าไหมครับพี่น้องครับ ฝึกผ่าทุเรียนภูเขาไฟครับ โอ้โห โอ้ คุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆอันนี้สวยมาก ทำยังไงเดี๋ยวต้องแก้อีกหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่สวย เมื่อกี้นี้มันไม่สวยไปแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณผู้ชม อยู่ในห้องตัวเอง คงไม่มีอะไรที่มัน สกปรกเท่าไหร่ เพราะว่าผมเป็นคนสะอาด <laughs> อ่ะ ใจเย็นๆพูดเล่นนะครับหยอกล้อกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ ศรีสะเกษแอดมิน Sisaket Channel ก็จะเป็นคนอารมณ์ดีแบบนี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มาเลย ทุเรียนภูเขาไฟ มา ปึ๊บ ในออกหรือยังพับยังนะครับยัง ต้องเอาให้แบบว่า ดีๆเลย นี่ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับภูเขาไฟศรีสะเกษครับลาวาดูเรียนนะครับ นี่ครับ อันนี้ทำคลิปให้ดูสำหรับท่านใดที่ไม่เคยปอกทุเรียนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เผื่อจะเอาไปปอกเองเหมือนผมนะครับจริงๆผมก็ไม่เคยปอกนะครับ อาศัยว่าดูแม่ค้านะครับเวลาที่ ผมไปซื้อทุเรียนนะครับผมก็จะมองดูเฮ้ยแม่ค้าทำไมเขาเก่งจังเขาปอก ทุเรียนไวมากฟึบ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 เลยผมก็ จดจำมานะครับนี่ครับ ก็จะจดจำแม่ค้าที่แม่ค้าปอกทุเรียนงามๆแบบนี้แหละครับ มาทำการปอกกินเอง มาแล้ว นี่แหละครับ โอ้โหคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมมันออกยากนะครับลูกนี้ รู้สึกมันจะออกยากนิดหนึ่งครับคุณผู้ชม นี่ครับ มือใหม่มือใหม่คุณผู้ชม มันก็จะออกยากนิดหนึ่งครับมือใหม่ อ่ะนั่นแหละครับนั่นละฮะ นั่นละฮะคุณผู้ชม ออกไหมฮะโอ้โหไม่ออกครับคุณผู้ชมครับ เอาละฮะ นี่ครับ มาแล้วฮะออกแล้วฮะนี่ครับ อ่ะปอกไปกินไปไปตรงนี้ก่อน แล้วอีกสักภูหนึ่ง ทำคลิปให้คุณผู้ชมดูอีกสักภูหนึ่ง คุณผู้ชมเอ้ย ต้องระวังหนามทุเรียนนะครับโอ้โหแข็งมากครับคุณผู้ชม อ่ะ อีกสักภูหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ มากันเลย อีกสักภูหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยจบคลิปครับอีกภูหนึ่ง นะครับคุณผู้ชมครับ อีกสักภูหนึ่งครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ มือใหม่ครับมือใหม่ในการปอกทุเรียนมันก็จะได้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ทุลักทุเลทีเดียวครับ เดี๋ยวเอาลูกนี้ออกก่อนครับ ใจเย็นนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใจเย็นครับคุณผู้ชมครับ เอาละ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันภูนี้สวยไหมโอ้โห สวยครับ ภูเขาไฟศรีสะเกษสวยครับ คุณผู้ชมครับดูครับโอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ โอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะตั้งใจผ่าแล้วครับในนี้ผ่าให้คุณผู้ชมดูแบบ คร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ